สุนทรภู่เป็นกวีคนสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีชีวิตอยู่ในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่ จนได้ชื่อว่าเป็นกวีสี่แผ่นดิน กล่าวคือ สุนทรภู่เกิดวันที่ 26 มิถุนายน 2329 ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ชีวิตรุ่งเรืองที่สุดในสมัยรัชกาลที่สอง ตกยากในสมัยรัชกาลที่สาม สิ้นเคราะห์แล้วถึงแก่กรรมในปี
เลยค่ะ เอ๊ะ ทายสิคะ เป็นอะไรคะ อ๋อนางเงือกนางเงือกทำไมเดินไม่ได้อะคะลูก อ๋อมีครีบปลา มีหางปลาใช้เวลานานไหมคะนางเงือกเนี่ยกว่าจะเป็นเงือกเนี่ย อ๋อนานมากนะคะปออะไรคะนางเงือกเนี่ย อ๋อป.3แหมเงือกสะบัดใหญ่เลยนะคะ ต่อไปป.4 เชิญค่ะ เห็นไหมคุณครูสามารถอุ้มทั้งเก้าอี้และนางเงือกได้ป.4 ค่ะป.4 อ๋อป.4 กำลังเดินผ่านเอ้านั่งค่ะเห็นไหมตัวละครคุณครูไม่กล้ามาเพราะกลัวกลุ่มคนที่ยืนโอ้โหโอ้โห นั่งว่ายข้ามทะเลอ่าวไทยไปแล้วค่ะโน่น ไปถึงเกาะช้างแล้วค่ะ ขอบคุณนางเงือก
สวยสะพรางที่สุดในทะเล
สวยจริงอ้าวขอบคุณค่ะ นางตัวอะไรเอ่ยคนนี้ อะไรนะคะ อุ๊ยฟังไม่รู้เรื่องเลยไหนแนะนำสิเราเป็นตัวอะไรเอ่ย ม้าในละคร ไหนทำท่าม้าสิโอ้โหโอ้โหคึกคักกว่านี้หน่อยนึงมา โอ้ เห็นไหมม้านี่มีความสามารถพิเศษสามารถถอดหัวได้ หมดเวลา พระฤาษี จ่ายไปเท่าไหร่เนี่ยเขาบวชให้เนี่ย อ๋อจ่าย1,000,000% แล้วนี่อะไรคะไม้ตีหมา ใช่ค่ะ ลอยได้เหรอ เอาไม้ลอยได้แล้วมันลอยไงล่ะคะ ฮะ อ๋อลอยแล้วกลายเป็นรูปธรรมเนี่ยเหรอ เดี๋ยวยืนข้างนางเงือกยกนางเงือกให้เอาไหมคะ ทำไมล่ะ แก่แล้ว อ๋อแก่แล้วผิดศีลสิรักนางเงือกอ่ะแหมถ่อมตัวว่าแก่ความจริงผิดศีลนะพระฤาษีอ่ะอ่ะต่อไปค่ะว้าย นี่ สองตัวนี้เธอว่าตัวไหนน่ากลัวกว่ากันเนี่ย ฮะ นี่มายืนกับครูครูขอไปเลยนะแหมครูชอบจังเลยวันนี้ครูเลยสวยเลยเพราะมายืนกับคนสวยกว่า เป็นอะไรคะ
เป็นผี
อ๋อเป็นผี อีกครั้งอีกครั้ง
เป็นผีเสื้อสมุทรครับ
อ๋อผีเสื้อสมุทรเอ๊ะครับได้ไงอ่ะแสดงว่าเป็นผีเสื้อกระเทยเนี่ย ใช่ป่ะ ผีเสื้อสมุทรเนี่ยผู้หญิงผู้ชาย แล้วผู้หญิงก็พูดครับได้ไงเป็นทอมเหรอเธอ เป็นทอมเหรอ อะไรนะคะ ค่ะอ๋อเปล่าค่ะ ผีเสื้อสมุทร โอ้ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้ความงามแบบนี้
ไม่นานครับ
ไม่นานเอานี่คาถาเหรอเมื่อกี้เนี่ยผีเสื้อสมุทรอะตัวเองตายไปแล้วนะ ใช่ไหมคะเมื่อกี้ตายไปแล้วใช่ป่ะ แล้วฟื้นได้ไงอ่ะ
มีมนต์คาถา
อ๋อมีมนต์วิเศษไปโชว์ข้างล่างหน่อย คนนี้นะคะเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดในโรงเรียนเลยค่ะ ใครเห็นด้วย โอ้โหเห็นด้วยเหรอแต่ครูไม่เห็นน่ะวันนี้ครูตาเหล่ไปข้างหนึ่งอ่ะเป็นตัวอะไรคะ
สาครครับ
ไม่ได้กินข้าวกลางวันเหรอคะ
สุสาครครับ
อุ้ยแข็งแรงหน่อยสิ
สุสาครครับ
อ๋อสุสาครแล้วเป็นอะไรอ่ะเป็นเมียพระเจ้าอาป่ะ
เปล่าครับ
แล้วเป็นอะไรกับพระเจ้าอาล่ะ